คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ครับเป็นสูตรใหม่มาแบ่งปันกันครับ พบกันเช่นเดิมนะครับ ฮานอยธรรมดาวันที่ สิบ มีนามิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิ่งล่างครับมาฝากกันในคลิปนี้สถิติห้างวดครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ เมื่อวานนี้เราเข้ามาเดี๋ยววิ่งบนหนึ่งสูตร วิ่งล่างไม่ไม่ไม่วิ่งล่างต้องเปลี่ยนสูตรใหม่ครับ นี่นะครับสถิติห้างวด เราดูนะครับว่าสูตรเราจะใช้สูตรไหน ที่มาใหม่วันนี้ครับจะเป็นหลักหน่วยบวกกันสองครั้ง แล้วไปบวกศูนย์กับหนึ่งคงที่ นี่สถิติห้างวด เสร็จแล้วเราจะมาดูวิธีการคำนวณทีละขั้นทีละขั้นนะครับ ในงวดที่หกถึงงวดที่จะถึงนี่แหละครับสิบมิถุนายนวันนี้ วันนี้ก็วันพุธแล้วเนาะวันพุธแล้วอ้าวใกล้ละ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็อีกแค่หกวัน ขอขยายหน้าจอนิดนึงครับ เอาละเห็นชัดบ้างหรือยังครับ วิ่งล่างนอยธรรมดา สถิติถูกห้างวดติด วันนี้วันพุธที่สิบมิถุนายนเอาละครับ หลักหน่วยบวกกันสองครั้งบวกศูนย์บวกหนึ่ง นี่คือผลการออกรางวัลสามตัวบนสองตัวล่าง ผลการคำนวณหกเจ็ด ออกสามหก หกเข้าตำแหน่งหน่วยล่าง คำนวณหกเจ็ดออกสามเจ็ด เจ็ดเข้าหน่วยล่าง วิ่งล่างเราครับ สี่ห้า ห้าสี่ เข้าสองตัวล่างนี่สวยงามสูงงวดนี้ก็เลยเอามาฝากกันในสูตรนี้ เลือกสูตรนี้มาเพราะตัวนี้แหละห้าสี่สี่ห้า แปดเก้าหนึ่งแปด แปดเข้ามาหน่วยล่าง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หกเมื่อวานศูนย์เข้ามาสิบล่าง ถูกห้างวดติดนี่เรียบร้อย หน่วยบวกหน่วยบวกศูนย์บวกหนึ่งเอาละหน่วยคือเลขอะไร เลขศูนย์บวกกันสองครั้ง บวก อะไรอีกมีแค่สองหลักหลักเดียวบวกกันสองครั้ง ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์เดินหน้าศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งได้ศูนย์กับหนึ่ง ดีจังเลยนะครับวันนี้วันที่สิบ หนึ่งศูนย์ คำนวณได้ศูนย์หนึ่ง สถิติห้างวด หลักหน่วยบวกกันสองครั้ง บวกศูนย์บวกหนึ่งคงที่ เอาละครับ เดี๋ยวเราค่อยไปประกอบกันกับชุด สองตัวล่างหรือเราจะทำงานในคลิปนี้เลย ลองดูไหม เอา เอาลองดูถ้างั้นก็ เราก็ เอาไปประกบกับชุดวิ่ง วินร้อยสูตรเลยเนาะเออจะได้เป็นสองตัวล่าง ไม่ยากไม่ยากได้ศูนย์หนึ่งแล้วเนาะวิ่งล่างนอยดาศูนย์หนึ่งครับ คราวนี้เลขวินร้อยสูตรเราเอาไปจากไหน เรามาจากคอมพิวเตอร์นะ ใช้สูตรมาครบกระทบชนร้อยสูตรเลย นี่ไม่ธรรมดาชอบมากเลย <laughs> อาจารย์ชอบจังเลยนะไอ้เลขวินกระทบชนร้อยสูตรเนี่ย เราคำนวณได้เลขอะไร หนึ่งเจ็ดสี่ศูนย์สามหกห้าเอาละ ถ้าใครอยากได้ ผลการคำนวณนะ จากโปรแกรมก็ขอได้ที่ไลน์กลุ่มนี้ KTV Channel นะโอเคครับบอกว่าขอวินกระทบชนร้อยสูตรหน่อยอาจารย์ก็จะส่งให้เป็นรูปที่ report นะว่าตัวเลขนี้มันคำนวณได้ยังไง หนึ่ง หนึ่ง เจ็ดสี่ศูนย์สามหกห้า เอาศูนย์กับหนึ่งขึ้นต้นนะโดยเฉพาะเอาเลขหนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งสี่ หนึ่ง สาม หนึ่งหก หนึ่งห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์ห้า เจ็ดสี่ เจ็ดสาม สี่สาม เยอะชุดไปเราก็เน้นอ่า ไม่ใช่ปัญหา หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ หนึ่งสามสามหนึ่ง ศูนย์หกหกศูนย์แล้วก็เจ็ดสี่สี่เจ็ด ห้าชุด เป็นว่าเสร็จสิ้นกระบวนการ สองตัวล่างฮานอยธรรมดาวันที่สิบมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามฝากไว้ประมาณนี้ครับ หนึ่งกำลังใจครับหนึ่ง subscribe ไลค์แชร์ เฮงเฮงเฮงนะครับวันนี้ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย